เข้า Lost Ark แล้วขึ้น Error CreateService failed with หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ต้องแก้ยังไง วันนี้ผมมีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยให้กด Windows Key แล้วก็พิมพ์คำว่า msconfig แล้วก็เลือก System Configuration หลังจากนั้นไปที่ General Tab แล้วก็เลือก Selective Startup แล้วก็ติ๊ก Load Startup Item ออก กด Apply โอเค หลังจากนั้นก็ Restart Com หลังจาก Restart Com แล้วก็ลองกดเข้าเกมดู อาจจะเห็นว่าตอนนี้โลโก้เกมขึ้นแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราเข้าเกมได้ปกติ เมื่อเข้าเกมได้แล้วให้คุณมาเช็คว่า Easy Anti-Cheat คุณเนี่ยยังทำงานอยู่หรือเปล่า โดยการเปิด Command Prompt ขึ้นมา ให้กด Windows ปุ่ม Windows แล้วก็ไปที่ Command Prompt อ่ะ พิมพ์คำว่า Command Prompt ปุ๊บ แล้วก็ให้ run run as administrator ปุ๊บ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า service จุด msc enter แล้วก็เลื่อนหา Easy Anti-Cheat ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ อยู่นี่ แล้วก็ดับเบิลคลิก ให้ไปดูที่ Startup Type ว่าขึ้นเป็น Manual หรือเปล่า ถ้าขึ้นเป็น Manual โอเค เราคลิก Apply แล้วก็โอเค เซฟไป เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนชอบ Lost Ark อย่างเรา ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ